เอากางเกงก่อนรวมบางวันหลัง อ่ะตัดหล่นเดี๋ยวดูเวลาถ้าเวลาเหลือแล้วค่อยตัดรวมมา เอากางเกง
อย่าให้น้องโออย่าเพิ่งลากน้องโอไปเปิดอันนี้ก่อนไม่ได้ อย่าเพิ่งไปเปิดได้เสร็จกลับได้
น่าจะได้
ชุดใหญ่ด้วยย่าพา
ฮะ
ชุดใหญ่ด้วยอันนี้
สุดใจด้วย
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้เราอะ
ลูกค้าโทรมาแล้ว
ไปปิดดิเครื่องสีม่วงดิปิดนาฬิกาปลุกเลย
ไปคุยกับลูกค้า
เดี๋ยวปลุก
ไม่ได้ไม่ได้เปิดได้เสร็จก่อนกลับบ้านได้
ไปรับไม่ทันนะร้องไห้เลยนะเว้ย
นี่ไม่ได้ไม่
ลูกค้ารวมกางเกงเด็กไม่เคยรีวิวที่ไหนมาก่อนมีขายประมาณ 3-4 ปี
เงินไม่ออก
เดี๋ยวเงินไม่ออกนะเป็นไงเป็นไง
ไม่เป็นไร
ไง
อุ้ยน่ารัก
รวมกางเกงเด็กลูกค้าขาประมาณ0 ถึง 10 ปีโดยประมาณเนาะหนูว่าน่าจะมาวัยประถมต้นได้นะแต่อย่างเงี้ยบางทีอะเด็กขวบหนึ่งก็ใส่อะเพราะเด็กตัวใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เด็กตัวใหญ่นะคะรวมขาสั้นเด็กหญิงเด็กชาย
เนี่ยพัดลมนี้ใครไม่ใช้ก็ไปทิ้งเลยเนี่ย ฮะ
อะไร
รวมทุกอย่างนะคะอุ๊ย
ใครไม่ใช้เอาไปทิ้งเลย
เด็กก็มีดิกกี้เหมือนกันเหรอ มอเตอร์มันใช้ได้ไม่ใช่เหรอ
มึงต้องเอา ใบพัดออกมาดิ
แล้วไปพัดลมอะไรตอนนี้
ซื้อแต่ใบพัดมาเปลี่ยนดิโอ้โหมันรวยจริงๆแล้วมันทิ้งทั้งเครื่องเลยเว้ยโสภา
แล้วเอา
เดี๋ยวรถมารับเลยเดี๋ยวก่อน
หน้าบ้านก็
แล้วพวกเธอไปพัดลมอะไรกันตอนนี้
มันยังใช้ได้อยู่ปะ
ไม่ มันใช้ได้ตัวมอเตอร์อะเปลี่ยนแต่ใบพัดติ๊ก
เปิดไลฟ์ปุ๊บมีงานทำเลย
ดังพวง
ทำงานก่อนฮัลโหล
เวลาเขาไปซื้อใบมาใส่ไง
สวยมากอันนี้เขาเขียนไซส์80ไอ้อย่างวะไซส์80ได้ไงลูกค้ากางเกงนะคะรวมกางเกงเด็กหญิงเด็กชายนี่สโมสรปะเนี่ย รวมกางเกงเด็กหญิงเด็กชายหมดนะคะ นี่เซิร์ฟเด็กก็มีกางเกงกีฬากางเกงยีนกางเกงรำรองรวมทุกอย่างผ้าสะอาดด้วยนะคะใครชอบขายกางเกงเด็กหนูแนะนำเลยตัวเนี้ย
ตาเล้งบอกหวานเจี๊ยบ
เริ่มต้นนะคะประมาณวัยประมาณประถมไม่ใช่อนุบาลถึงประถมตีอย่างนี้ดีกว่า
ไปนู่นเลยทางนู้น
สักประมาณ 2-3 ขวบขึ้นไปเนาะถึงประถม
เดี๋ยวดูไซส์มัน อย่างเงี้ยเขาก็บอก140แม่แต่ว่าเด็กเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่
นี่
เด็กผู้ชายจะเยอะกว่าเด็กผู้หญิงนะเท่าที่
สภาพใหม่มากนะลูกค้า
ใช่น่ารัก
ใหม่
น่าจะคนพม่าเนี่ยใช่
จิ๊บจิ๊บ
อันนี้
3,500ซื้อ2ลดอีก500 บาทนะคะใครซื้อเยอะบอกนะอันนี้ไม่เยอะหรอก
จะมีแม่คนนึงซื้อบ่อยเนาะแต่ว่า
แม่ไปไหนอะ
แม่หาแม่ไม่เจอ
อ๋อหาแม่ไม่เจอแชทมันเลื่อนจากพี่จ๋า ช่วงนี้ก็ปิดกั้นกันสุดฤทธิ์เนี่ยประมาณเนี่ย 3-4 ขวบ 5 ขวบ ตัวนี้พี่เพิร์ทใส่ได้ น้อง5 ขวบใส่ได้รุ่นนี้ถ้าน้องตัวใหญ่หน่อยนะ
H&M มีแบรนด์ให้ลุ้นอยู่แล้วนะแม่
หนูว่าสักประมาณอนุบาลไม่ถึงประถมปลายนะแค่ประถมต้นแค่นั้นแหละ
ใช่
ไม่ใช่แบบโครงใหญ่มากนะคะ จะตีสัก0 ถึง 8 ปีก็ไม่ถึง0นะ0ก็ยังไม่เจอเนาะ
อืม ช่วงอนุบาลนะแม่
ประมาณ ช่วงอนุบาล
อนุบาล
ป.1 ป.2
อะไรประมาณอย่างเงี้ยป.1 ป.2นี่คือกี่ขวบอะ8 ขวบ
ป.2 7 ขวบ ลูกฉันป.4 9 ขวบ เอ้า
โ 5-6 ขวบ
แม่ใหม่มากแม่ ดู อุ้ยใหม่จริง
ลูกค้าจ๋าราคาก็น่ารักมากด้วยนะคะ
อันนี้
อืมไม่ที่เนี่ยไม่
มาสิ
จริงเข้ามาสิบหรอ
โตเข้ามาเลย
อันนี้เบิกใหม่ใช่ปะ
ที่ซื้อมาใหม่ แม่สวยมาก ใหม่จริงๆสำหรับป้ายนี้นะคะกางเกงขาสั้นเด็กรวมชายหญิงแต่ว่า เด็กก็ชายเยอะเนาะ
ใช่ลูกค้ามีคลากันไปนะคะ
เกงเซิร์ฟ ใส่ว่ายน้ำได้เลย
นี่ ชายหญิงคลากันไปนะคะคลาไซส์เนาะลูกค้า
จำนวนตัวเดี๋ยวจบลงไลฟ์ให้น้องนับมาให้อีกทีนะคะยังไม่แน่ใจเนาะ น่าจะไม่เคยรีวิวเลยมั้งแม่
กางเกงใส่ เล่นนะคะอยู่บ้านก็ได้ออกเที่ยวก็ได้
นี่หล่อมากหล่อมากหล่อมาก
ดูดีเวอร์แม่ คุ้มค่าค่ะลูกค้าดูงานกันก่อนได้เลยเนาะในราคา 3,500 บาทเนาะลูกค้า ซื้อ2ลดอีกใช่ไหมคะ ลดไหม ลดไม่ลดไม่ลด inbox ได้เลย ดูลูกค้าจ๋าสวยนะ
ดูดีน่ารักอ่ะ
กางเกงเซิร์ฟเยอะเหมือนกันเนาะ
สวยด้วย
เนี่ยแม่ใหม่ด้วยใหม่จริงอะไรจริง
ใครขายเสื้อผ้าเด็กคือคุ้มนะลูกค้า
รอ
ดูสิ สวยวิสวยสวยสวย
ดิกกี้
พี่แม่อุ้ย
แบรนด์ก็มีนะคะลูกค้า ชายหญิงเนาะลูกค้าแต่ว่าส่วนใหญ่ดูแบบเป็นผู้ชายเยอะอยู่นะ
เดมา ยังเปิดไม่ถึงครึ่งเลยแม่มา
จริง
ดูไปด้วยกันเลย
ดูไปด้วยกันนะคะ ลูกค้าอยากได้ลูกใหม่ก็คือ 3,500 เนาะลูกค้าลูกรีวิวลูกนี้นะคะเหลือ
ใช่
33 แล้วแม่
ลูกรีวิวเหลือ 3,300
อ่ะนี่จ้ะดูสิ คุ้มค่า
ซาร่า อะไรเอ่ย
เนี่ยลูกค้างานป้ายแบบแบรนด์ยังอยู่เลยป้ายแบรนด์ยังอยู่เลย
เป็นงานรวมชายหญิงหรือเปล่าคะ
เป็นรวมชายหญิงค่ะลูกค้าแต่ว่าก็
เน้นเด็กชายเนาะ
เน้นผู้ชายเป็นส่วนใหญ่เนาะลูกค้าดูงานก่อนได้เลยลูกค้าเพราะว่าเพิ่งเปิดเหมือนกัน
ยังเปิดไม่ถึงไหนเพิ่งเปิดครั้งแรกเหมือนกันแม่
หนูก็ยัง
นี่น่าจะเด็ก
ไม่ confirm เนี่ยมีผู้หญิง ชายหญิงมีคละกันไปนะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ชายหญิงอะไรออกเยอะกว่าเพราะว่าเราเพิ่งเปิดกันเลยค่ะลูกค้ายังไม่เคยเปิดเลย แต่ว่าคุ้มนะแม่ดูก่อนดูผ้าดูงานก่อน ทั้งแบบกีฬาก็ได้นะคะหรือว่าจะใส่อยู่บ้านไปเที่ยวได้หมดเลย
นี่น่ารัก สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
ดู
โอ๊ย
ยินเด็กอะไรเอ่ยน่ารัก
ลูกค้ามีงานแบรนด์ให้ลุ้นนะคะไม่ต้องห่วง
ไหนเลิก
แบรนด์เบิร์นมีให้ลุ้นเลย
หาตัวอะไรตัวใหญ่ๆดิ
เฮ้ยเท่มาก
ตัวตะเก็บ
ของผู้หญิง
แหมตัวตะเก็บ
อันนี้ประมาณ116 110 116 cm ก็ประมาณป.1 ป.2 ป.3 อะไรเงี้ยเนาะ
ดูดิลูกค้าน่ารักมากเลยอะ อย่างนี้น่ารักมาก
เฮ้ย
สวย
ดูเท่มากอ่ะ
รวมกางเกงเลยอะทั้งผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้ ดูโอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคาเวอร์แม่
แซ่บๆอะ
ตัวนี้เป็นงานป้ายอินสีส้ม
ลายหัวจุก
เปิดมาหัวจุก อุ้ยนี่เท่ๆเลย ลูกค้าเท่มาก
ผ้าใหม่
ผ้าใหม่ค่ะลูกค้า
ใหม่สะอาด
สะอาดนะคะ
จินตนาไม่ใช่
ดู
จินตนาไง
อาเจตนา พูดแต่ภาษาไทยใช่
นี่อันนี้ก็สโมสร
อุ้ยสวยอุ้ยคู่กัน
น่ารัก
สีคล้ายเหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่ดัง
น่ารักนะลูกค้า
สโมสรเยอะ
ผู้หญิงเนี่ยพอเริ่มกลางๆผู้หญิงออกแล้ว
เชลซีป่ะ
ใช่ ซาร่ายีนส์เด็กน่ารักน่ารัก
นี่ คือ น่ารักแบบตาแตก
น่ารักเท่ๆ
กีฬาได้
ข้างหลังทำหน้ามันหน่อยเด้
ดู สวยอ่ะ เดี๋ยวถ้าทำงี้ทำไงอ่ะ อุ้ยดูดิลูกค้ากีฬาอยู่บ้านไปเที่ยวอยู่ในลูกนี้หมดเลย
สวยๆเลยลูกค้าเด็กๆ
ไม่ต้องห่วงลูกค้าเอาไปขายคุ้มๆอ่ะ
เด็กๆบานเทียบเลยเนี่ย
ป้ายนี้จะมีแม่คนนึงชอบมากนะแต่หนูหาแม่ไม่เจอแล้วถ้าแม่ดูอยู่ทักแชทได้เลยนะแม่
ซาร่าคิส
มาดูมาพาเจอลูกแตกกระต่าย
ซาร่าคิส
ตายไปไหนบ้าง
ราคาแบบน่ารักด้วยเมื่อก่อนตอนนั้นที่เราขาย4,500เนาะ
ตอนนี้เหลือแค่35ค่ะลูกค้าแล้วก็ลูกรีวิวลูกนี้นะเหลือแค่33เองนะ ถูกมาก
แต่ว่าลูกรีวิวอาจจะได้ส่งพรุ่งนี้นะแม่เพราะว่า
ใช่ค่ะขออนุญาตถ่ายภาพก่อน
ขอถ่ายรูปนิดนึง
เพราะว่าเรายังไม่เคยเปิดเลยนะคะ
เห็นงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะเช็คสเปคให้ดูเลยแม่
ได้ที่ นี่ไง ฝรั่งเศสไง ฝรั่งเศสไงนี่ไง ปารีส
ปารีส
ปารีสไง
เปิดกระสอบโชว์กันทุกตัวไปเลยนะแม่สวยไม่สวยดูเงาเลยนะ
ปารีส
บางทีสวยของเราก็ไม่
อินซีส้ม ใช่ไม่เหมือนกัน
สวยของเราไม่เหมือนกันเนาะ ไม่รู้แม่สวยหรือเปล่า
ก็ปารีสไง
ตอนนี้หลานไว้กำลังเถียงกันอยู่ว่าคืออะไร
ทะเลาะอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวส่งกลับบ้านเลย
มันยังเที่ยงอีกดูดิ อ่ะไอ้เจ๊ พี่ต้องสโมสรอะไร
ปารีส
มันยังเที่ยงผมอีกอัมเปเป้อัมเปเป้อัมเป้ ไอ้เหี้ยนี่
สงครามเกิดขึ้นแล้ว
อัมเปเป้อัมเปเป้อยู่นั่นแหละบอกว่าปารีสปารีสบอกอัมเปเป้
ดูอุ้ย ลูกค้าน่ารักอ่ะ
อัมเปเป้ไม่ได้อยู่แล้วเขาย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดแล้ว
โอ้ย พูดไปเรื่อยทีนี้ไม่รู้จักกว่าเดิมอีก
ตีกันทุกวันแม่คนเด็กที่อยู่ที่นี่
เขาย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดแล้วปารีส
อ่ะพี่บอยไปไหนไปกินข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ ลูกค้าสวยมาก งานน่ารักทั้งนั้นเลยลูกค้าเลท่อหล่อเท่สุดๆเนี่ยแบรนด์มีออกนะคะลูกค้าให้
เขาเรียกปารีส
รวมผ้าเลยเนาะทั้ง
รู้แบรนด์กันเลย
แต่ก่อนมีมิส
ยีนทั้งแบบกางเกง
ใช่ค่ะ
ซี่
กีฬากางเกงเซิร์ฟกางเกงแบบ
ใช่แล้ว
เดม่า
ทุกผ้าลูกค้ารวมอยู่
ผ้าคอตตอนผ้ายืดกางเกงสเวตเตอร์อะไรอยู่ในนี้หมด
นี่มาอีกแล้วเนี่ย
อะไรนะอะไรนะเรียกอะไร
เลยแม่
กระสอบมือสองสภาพมือหนึ่งนะลูกค้า
เมื่อกี้ เรียกอะไรนะเบวิดเบวิด
ใหม่มาก
นี่ค่ะ
ชื่อเบวิดยังไงวะ
อุ้ยน่ารัก เป็นฉลุปลายขาได้ลูกค้า
ทำไมมันตัวใหญ่วะตัวใหญ่ชิดตูเลย โอ้อันนี้มิสซี่ไอ
ดู
ไม่ใช่ไม่ใช่มิสซี่
อุ้ยสวยลูกค้าตัวนี้สวยมาก
น่าจะเป็นเบอร์10
น่าจะเป็นงานแบรนด์ใช่แล้วเป็นงานแบรนด์
ดีมาก
เฮ้ยน่ารักเลย
หอมมากเลย
ดูดีมาก
เป็นงานกางเกงเด็กนะครับลูกค้า
งานเกงเด็กค่ะ
กางเกงเด็กรวมป้ายอินทรีส้มนะคะ
หอม ไม่ลอก
กระสอบละ 3,500 ค่ะกระสอบรีวิวเหลือ 3,300 บาท
โอ้โหเซฟก็สวยจ้า
สวยมากใหม่
กางเกงยีนก็คือสวยนะลูกค้า
น่ารัก
มันมีขายาวด้วย
อ้าว แม่แพ้สูตรแล้ว
สโมไอสโมสร ศาสตร์อยู่ไหนวะ
พี่โอรู้ว่าพี่โอใส่ตัวนี้ได้ใช่ไหม
เป็ดอะไรนะสโมสรเป็ดกับ
ได้เหรอ
ที่ดิบ
อะไรเนี่ยโสภา
กางเกงกีฬา
อันนี้บาซ่า ยังไม่ได้ดูนะแต่ว่าบาซ่า แล้วก็โอ้โห
จิตสัมผัส
เชลซี
เออมั่วมาก
โอ้ ย
เชลซีโอ้โหสวยๆนะสโมสรเยอะมาก
แม่มันมั่วมากนะ
หอมมากเลย พาเขามันหอมจังวะ
อินซีส้มนะคะตัวนี้อินซีส้ม
หอมมาก น้ำหอมยังไงวะกินยังไงวะ เชลซี เฮ้ย โชว์ไปแล้ว
นี่เห็นไหมมีผู้หญิ
คร่าวๆออกประมาณนี้นะคะ
งก็มีลูกค้า
ดูบา
แต่หนูรู้สึกว่าทรงอาจจะออกไปผู้ชาย
บาซาก็ไนกี้
สำหรับลูกนี้นะลูกค้า
เยอะมากแม่จ๋าหยิบให้ดูทุกตัว
สวยมาก
อุ้ย
ทหารก็มา
เป็ดอันนี้
เนี่ยยาง
นี่
เป็ดยางเกลือ ไอ้เป็ดปักกิ่ง เป็ดปักกิ่งนี่เป็ดปักกิ่ง
อุ้ยน่ารักมาก
เฮ้ย
เป็นหรือหงส์
ดูดิ
เป็ดปักกิ่งอ่ะ เด็กเป็ดปักกิ่งมั้ยเนี่ย
ลูกค้าน่ารักมาก
โอ้ย
มันไปอยู่บาลานไม่ไหลไม่รู้มันใหญ่ไม่ไหลไม่รู้
อ๋อไม่แขวนแล้วเหรอ
แขวนหมด
นี
เอ็นดูไม่แขวนบ้าง
่รอ เลยรอเลยแม่จ๋า
วิหล่อเลยอ่ะกับเสื้อขาวแบบคอปกเนาะ
โอ้ยดีด้าสวยมากเลย
พี่โอใส่ได้
เอา
มาแต่เป็นตัวใหญ่นะ
ครึ่งขา
ตัวใหญ่เป็ดโตนี่
หมดแล้วแม่เยอะมากจ้าแม่เดี๋ยวให้เด็กๆนับจำนวนให้นะคะ
ตัวนี้นะคะเป็นกางเกงนะคะ ลูกค้ากางเกงเด็กเนาะเป็นป้ายอินสีส้มนะคะในราคา
พี่ลงชอบสโมสรไหนอะพี่
3,500 บาทเนาะสำหรับลูกรีวิวนะคะเหลืออยู่ที่
เป็ด ยางเป็ดเปล่า
3,300 บาทเนาะ
เป็ดย่าง
ลูกค้านะคะอยากเปิดเองได้ในราคา 3,500 เลยอยากดูตัวไหนเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนนะคะเดี๋ยวหนูนับให้หลังลงไลน์นะคะ ลูกค้าแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ถัดไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ